สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมเดินทางมาที่วัดหนองเหล็กนะครับ มาดูกุฏิที่กำลังสร้างของเจ้าวาดเพราะว่าครั้งที่แล้วนะครับที่นี่นะครับ อ่าเห็นเขาบอกว่าตั้งตั้งที่เนี่ยได้เลขอ่าแปดสี่นะครับ ได้เลขแปดสี่แต่ว่า ไม่รู้ได้ไปกี่ใบนะครับ ก็ไม่กล้าจะถาม เพราะว่าเป็นที่เรานี่กันนะครับ ก็พอดีนะครับวันนี้นะครับมาเจออาจารย์สองท่านนะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าอาจารย์สองท่านจะมาขอหวยให้ด้วยนะครับ ที่แม่ตะเคียนนะครับเดี๋ยวเดินไปหวยบ่อยไหม
โอ้ท่าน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 ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้าง
ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้าง
นะแล้วจะแม่นหรือไม่แม่นไม่รู้
อืมแม่นก็ไม่แม่นไม่รู้
ครับ
อาจารย์ชื่ออะไรครับ
จันดัดจันดัด
อาจารย์ดัด
แล้วแล้วแล้วผม ผมชื่อ ผมชื่อ ชื่อจันจันการการ
ฮะ ชื่อการ
การ
ชื่อการนั้นอาจารย์ดัดกับอากับคุณพี่การ
ครับ
คุณพี่การนี่เป็นลูกศิษย์ท่านเนาะ
ครับผม
อ่าพอไปไหนมาไหนก็ต้องไปกับอาจารย์
ครับผม
อาจารย์การพาไป
ครับ
โอ้อาจารย์อาจารย์ดัดกำลัง
มันเป็นเป็นเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ
ลูกพี่ลูกน้องกันนะอ๋อแต่เวลาหาหวยก็
ครับ อืม
อาจารย์ อ่า อาจารย์ทางนู้นเป็นคนหา
ครับ
อาจารย์การก็เป็นคนรอถือกระเป๋าให้
เป็นมามาเข้าฝันอาทิตย์มามามาปลุกมาปลุกผม
มาปลุก
ครับ
อืม
อาทิตย์อาทิตย์ไง เป็นเป็นเป็นไงลูก
อืม
อยู่เป็นอยู่ยังไง ผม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 เออเอออาทิตย์นะ
ครับ
ผมก็มาอยู่อยู่อยู่วัดอยู่วัดตลอด ปัดกวาด
อยู่วัดตลอดนะ
ครับ ปัดกวาด
อืม
ปัดกวาดมาแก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 ก็มาหาผมเออพูดมาคงหัวลุก
ครับ โอ้โหหัวลุกเลย
ครับ
วันท่านมาตลอดใช่ไหม
ครับ มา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 ปลุกผมอาทิตย์อาทิตย์มันเป็นยังไง
อืม
แล้วทำไมทำไมเองเองขาดหายไป
อืม
ไม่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 มาปัดกวาด
ครับ
นี่เนี่ยผมว่าแม่แม่เอ้ยผมก็มีมีพูดพูดพูดมาแบบนี้หรอกแต่แต่ก่อนเห็นเองมาหนูหนูมาตลอด
อืม
มันมอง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 เห็นเลยท่าน
มองเห็น
ครับมองมองผมมองเห็นกับตาเลย นี่เจ้าเจ้าแม่เลย
อืมเจ้าแม่
ครับ
เจ้าแม่มีลักษณะเป็นยังไง
นี่เนี่ย
ลักษณะของท่าน
คน สวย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 งาม
สวยงาม
ผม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 ยาวเนี่ยยาวยาวยาวถึงถึงไอ้พูดพูดถึงว่าถึง
ถึงกถึงก้น
ถึงก้นถึงถึงตัวเนี่ย
อืม อ๋อ
มามามาถามลูกเป็นเป็นยังไง
ครับ
แล้ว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 ผมว่าเอ๊ะแล้วแล้วแล้วผมว่าเอ้าคุณแม่พูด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 จริงกับท่านเลย
อืม
มองมองท่านท่านมองแบบนี้
อืม เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปคอก่อนเนาะ
ครับ
ไปขอท่านก่อนปะไปคอกัน
ครับ
ลุงลุงลุงมักมองใดครับ
คุณแล้วก็ใหม่คุณแล้ว
มักกกใหม่
เออ
แม่ตะเคียนครับอ่ะไหว้บอกแม่ตะเคียนก่อนสิไปขอกกใหม่
เออก็จะไปพูดห้องต้องไหวแล้วก่อน
ครับเราก็บอกไหว้เพิ่นก่อนเนาะ
เออต่อสัญญาไปพูด
แล้วค่อยไปไปขอที่กกใหม่
เออไปขอกองไม้
อ๋อครับ
มันก็หูอยู่แล้วนะคนเฮา
อืมครับ
มัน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 มีมี
หูมองอยู่แล้ว
บอล
สองหมองตัวนี้กับตัวพูน
เออนั่นแหละนั่นแหละคนนี้นั่นแหละ
อืมตัวนี้กับตัวพูน
เออ
นะครับไปไปไปบอกแก
อ่ะเดี๋ยวผมไปเองผมบอก
เออเออไอ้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 ลูกพี่ลูกพี่ก่อน
อาจารย์บอกแกก่อน
เอ้ยลูกหลานอยู่มาขอเลขขอเบอร์เด้อบอกให้ถึกเร็วนะถ้าบอกว่าถึกนี่บ่เสือเลยให้บอกให้จำขอเบอร์ให้มันถึกง่ายๆให้ลูกหลานถึกเลขสามตัวเจ็ดตัวก็สั่ง
อืม
ขอให้ได้ถึกแล้วไม่ตะเกียบเลย
แม่ตะเคียนเอ่ย
นี่เอาเอานี่
อืม
เอาเอาดอกไม้ไปอีกกัน
ครับ
ดอกไม้ไว้อยู่คนนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูมองกกหมายมองไหนเนาะแม่นอยู่บ่ ก็ต้องดอก
กันยังไงเรากินที่หรอ
ฮะ
ยังไงเรากินยังไงเออนี่
โอ้ยอาจารย์น่ะดิ้นเนาะ
อ๋อสิเอาสิเอาหมองนี้เลยบ่
เอาแก้เราเออพวกนี้แหละนี่
อาจารย์เลยเฮ็ดเนาะผมสิฮู้บ่ผมก็มาขอกับอาจารย์นะครับ
อ่ะอาการก็บ่เฮ็ดเว้ย
ฮะ
เจ้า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 ดิ
อ้าวมาเบิ่ง
สาธุเอา
สาธุนำกัน
ให้เรากินไปกันมันก็เปิดให้เราสิ
โอ้ครับผมใครสิไปฮู้เนาะบ่เคยขอหวยมากับอาจารย์แล้วเนาะ
อืมต้อง
ให้อาจารย์หาให้อาจารย์ขอแล้วเนาะ
ให้อาจารย์เฮ็ดให้แล้วเนาะ
เดี๋ยวสิขอ
น้ำ
นี่มาขอหวยกับอาจารย์ มาขอวัดไหนนี่
มันน้องเล็ก
มองไหนนี่
เออวันวันน้องเล็กครับ
บ้านน้องเล็ก
ศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์
บ้านน้องบ้านน้องเล็กศีขรภูมิ
ครับ
จังหวัดสุรินทร์
ครับผม
ครับ
ครับผม
โอ้วันนี้อาจารย์อาจารย์ชื่ออะไรอะ
อาจารย์ดัด
อาจารย์ดัดอ๋ออันนี้ลูกศิษย์อาจารย์ดัดชื่ออะไรครับ
การ
การ
อาจารย์การอาจารย์ดัดกับอาจารย์การเนาะ
ครับ ครับผม
มือนี่มาขอหวย
คอยหวย
ขอหวยเขาเรียกพ่อหยังเนี่ย
อันละพอตะเคียนอยู่พูดอันนี้มัน
ก็คือเอ้ยเอ้ยเจ้าแม่เจ้าแม่อยู่นู้น
เจ้าแม่ตะเคียนอยู่นู่น
ครับ
อันนี้เจ้าพ่อ
แต่นี่เจ้าพ่ออยู่นี้
เจ้าพ่อโพ
ครับ
โอ้แล้วขึ้นจังได
เออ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 แต่ผมผมผม
ฮะ ได้ทุกคนเลย โอ้
เห็นเหล็กง่ายๆเด้อให้เห็นให้หยังน่ะมาอยู่นี่ล่ะลูกหลานมาแตะใกล้เลยเขาบ่ขอเหล็กนี่มันบ่เคยว่าบ่เคยแพ้เคยออกหรอกว่าแต่มันถึกแล้วดีกว่าสาธุ
นั่งน้ำกันนั่งน้ำกัน
ถอนถอนมือออกถอนมือออก
ถอดหมวกออก
เฮ้ย
นั่งดีๆนั่งดีๆ
ไปไปคบไปคบมันเลยครับ
คุกใจคุกเข่า
เอาไปคุกเข่ามา
ดูค่อยเสียก
แล้วมาแต่ใสนี่
มาแต่กันกันลูก
มาแต่ขอเขาโอ้มาแต่ตาเขามาแต่ตาเขา
โอ้ กินเขา
มาแต่ตาเขา
ปากเขาเขา
ไปนำหาหมา
มานั่หาหมา
มาก็มีหางนี่มาเนี่ย
อืมสาธุสาธุสาธุอืม
เสียมามา อืมลูกหลานก็จะมาขอเลขขอเบอร์เด้อให้นะให้เห็นเด้อเอาอืมออกทางขางเด้อมันจะออกตัวไหนเราบอกเลย
สี่สาม
ออกมาฟัง
เบิ่งมาเด้อ
เดี๋ยวไปฟังหน่อย
ไหนปู
มันสิว่าแล้วนะ
ฮะ
สิเห็นบ่ดิ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
อืมมาแล้ว
เป็นแม่นเด้อ
เจ็ดสองห้า
หืม
มันมีเจ็ดสองห้าเจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
สองเลขสองตัวเลย
เลขสองตัว
อืมแต่เกินนั้นผมก็บอก
เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
มันสามตัวอยู่ติ
สองห้านี่มาแล้ว
ไม่เลย
มาเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
แต่เบิ่งเอาเด้อ
ครับ
อืม
เอาแป้งห้อยออกมาก่อนมันเสียนตัวเล็กว่าแป้งห้อยขนาดเนาะ
เอาโรยแป้งโรยแป้ง
มาโรยโรยแป้งครับ
แป้งห้อยตัวนี้นะเจ็ดสองห้า
โรยแป้ง
ลูกเบิ่งมั้งลูกเบิ่งมั้ง
อืมโรยแป้ง
มันไม่เลยลูกเบิ่งมั้ง
อ๋อโอ้
นี่เจ็ดสองห้า
ไหอยู่หม่องใดครับ
นั่นแหละนี่เจ็ดสองห้าลูกเบิ่งลูกเบิ่งกันลูกเบิ่งเจ็ดสองห้าเห็นบ่เออเออ
อืม โอ้โหโอ้นี่นี่นี่
บ่
พ่อ
ของแท้นี่ของแท้
อืม ของแท้เลย
ลูกเบิ่งสิไม่เจ็ดสองห้า
ลูกแป้งนี่
เห็นบ่เออลูกเบิ่งอ่ะเห็นเลขหยังนั่นเบิ่งเลขไอ้พ่อเบิ่งเด้อ
อืม
แต่คนนี้ลงบ่ฮู้นี่เลขหยังกัน
อืมยัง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 ไม่เห็น
อืมเดี๋ยวก็ขึ้น
พระกำลังขึ้นอยู่โอ้เจ้ากำลังเขา
เจ้ากำลังเขาโอ้
ยังบ่เห็น เจ้ากำลังเข้า
โอ้โห
เห็นสองตัวเลยบ่ครับ
สองตัวเกิดนั่นก็บ่เห็นเลย
บ่ตัวใดครับ
เบิ่งไงดิ
ตัวใดครับ
เขาบอกว่ามีเจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
ซื้อไปเลยสี่หาหาสี่
อือหือ
ยายบอกซื้อหยังสี่ห้าห้าสี่
สี่หาหาสี่
ว้า
ซื้อเอาเลย
เขาเห็นหรือมั้ง
โอ้
เออ
อ่า
สองตู้เห็นอยู่บ่อาจารย์
อาจารย์เห็นบ่อาจารย์
เดี๋ยวใหาจานรูปเบิ่งก่อนอ่ะ
นั่นแหละผมไปใส่ดอกถ่ายรูปไปเลยแต่เลขอื่นโมหูมันมีแค่นี้เลขสองเลขเท่านั้นแหละเจ็ดห้า
โอ้สองหนึ่งแค่นั้นนี่
อืม
เจ็ดห้า
อืมเจ็ดห้า
ใจโต
เดี๋ยวเขาก็ถ่ายให้เห็นหรอก
เจ้าแม่ตะเคียนสียังไม่เห็นเลย
เออเจ้าแม่ตะเคียนสียังไม่เห็นนี่
อืม
เจ้าแม่ตะเคียนสีเมื่อกี้เห็นเลขหยัง
เขาก็อยู่พูนเขาไม่ได้อยู่นี้ อันนี้มาเอาเลขวันนี้
เอาอยู่คนละหมอง
อืมก็อยู่คนละหมอง
เห็นคนละมอง
แต่มาเอาเลขอยู่นี้
เห็นบ่ เห็นบ่ครับ
บอก
เจ็ดสองห้าน่ะไม่เลี้ยวอย่างแล้วโทรศัพท์อย่าพูดเลี้ยวแล้วก็ใหม่เจ็ดสองห้านี่สายตายังหูเลยเลย
อืม
สี่สี่เบิ่งได้บ่จานมุมไหน
อืม
สายบันไดสิ
ก็นี่เด้เจ็ดสองห้านี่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 เจ็ดสองห้า
บ่ต้องเบิ่งของข่อยบ่ต้องเบิ่งข่อยบอกลูกหลานแหละเสื้อรวด
อ้าว
สี่ห้าสี่อืม
นั่น
สี่ห้าห้าสี่ของยายสี่ห้าห้าสี่ยายเห็นสี่ห้าห้าสี่
เออหาซี เออ เขาเห็นเสียนั้น
บ่
อ่า
ยายยายฝันเห็น
อาจารย์เห็น
อืม
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
กับ
อาจารย์เห็นเจ็ดสองห้า
กับ
อืมเจ็ดสองห้า
ครับ
กับไอ้นี่เด้อสิบอกให้
หืม
ฝันว่า
บ่ต้องว่าเราความผันเนี่ยเขาลงเอาง่ายกว่าความผัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออฟังของของยายของยายก่อน
อืม
เอออยากฟังความฝันเอาอยากฟังความฝันนะ
อ่าว่าเบิ้งว่าเราเราฟัง
เอายายยาย
ฝันว่าไปแจกเงินก็หาพัน
เบิ้งนี่ อืม
ถือเลขถือเลขหมื่นหนึ่ง
ถึกเลขหมื่นหนึ่ง
จ้ะ
อืม
ไปแจกเขาหาพันนี่เออนี่
ไปแจก อืม
สิบสองคนนี่แหละ
อ๋อไปแจกสองคน อันนี้เป็นหยังเป็นเป็น
จ้ะ
เป็นเมียเอาเป็นผัวเขา
เป็นผัวดิเป็นที่รัก
อืม
จ้ะ
อืม
เป็นที่รัก
เออเป็นที่รัก
อ๋อบ่เสือที่นี่บ่เสือบ่บ่หอมกันให้เบิ่งเนี่ย
โอ้ย
หอมกันให้เบิ่งนะ
เอา เอาผัวเขาเนี่ยกันนะ
โอ้ย นะหอมกันเบิ่งเนาะเอ้ย
โอ้
ผัวเป็นตะยานเมียแท้เนาะ
โหเป็นตาย่านเมีย
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นทีทั้งนี้
อ่าเด้
โอ้เป็นที
อืมเขาเอากันเลย
อเป็น
เออเป็นที
อันนี้ก็เป็น
เออ
เพื่อนกัน
เป็นหมู่
อ่าเป็นหมู
ลูกพี่ลูกน้อง
เออลูกพี่ลูก
ลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้อง
น้องเขาเอากัน
อ๋อ
อ๋ออันนี้
ครับ
เจ็ด
เป็นหยังบ่หอมเมียนี่
เจ็ดสองห้าเจ็ดสองห้าเด้อ
ผมบ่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 อยาก
ฮะ
หอม
หอม
อ๋อหอมมาได้ดอกอันนี้
หอมเมียน้อยหอมเมียน้อย
อาจารย์ว่าอีหยังก่ออาจารย์
เจ็ดสองห้า
ฮะ
เจ็ดสองห้า
อาจารย์เจ็ดสองอ่ะ
อาจารย์ให้ได้เจ็ดสองหา
อืม
อ่าเดี๋ยวกุ้มหอมผัว
อะไร
เบิ่งให้คักเด้อ
ฝนบ่ตก
อืมแบบนี้แหละ
วันสิบ่ตกอะ
บ่ได้เฮ็ดหน้ากันย้อนนี่แหละ
บ่ได้เฮ็ดหน้ากันย้อนนี่แหละ
โอ้ย
อ่าโนคืออย่างว่าเอาแล้ว
โอ้ย
เอาห้าก็จะตาย
อ่ากินกินให้อิ่มอย่างนั้นเด้อ
อ่ะ เอากินให้อิ่มให้งั้น
เอาห้าก็จะตายนี่
เออ
อืม
อยู่บ่ได้ก็เออเบิ่งก็เห็นแล้วเจ็ดสองหาเด้อพี่น้องเอ้ยได้ไปได้ก็สร้างเจ็ดสอง
ยายยายเห็นอะไรนะเมื่อกี้ สี่หา
ก็จะตายนี่
หา ให้ลูกลูกหลานได้เด้อ
เออเออเอาเอาเบิ้งเบิ้งโอ้โหหอมหลายเนาะมักหลายเนาะ
มักหลายเนาะผัวผู้นี่
มักหลายบ่
ให้ลูกหลานได้
ผัวพุ่นนี่
ได้เงินได้ทองเด้อ
มักหลายติ น้อยยาย
อย่าหอมได้ฝนบ่ตก
เออ
รถสิบ่ตก
เจ็ดสองหาเออกินเลยลูกพ่อเอ้ยยังเอ้ย
เออ
อืมเจ้าก็ควายก็โฟ
นั่นนั่นนั่น ถ่ายไหมถ่ายไหม
อ่ะถ่ายทำไม
เอ้ยทายทายไหมอยากให้ทายอีก
อ่ะทำไมอ่ะอ่ะเบิ้ง
โอ้ย
ไอ้ก็ได้เปลี่ยนอีห่า
ไอ้เฮ็ดหยัง
เขามาขอเหล็กมึงก็บอกโอ้
หาหนึ่ง
โอ้ย
เออ
หาหนึ่ง
หาหนึ่ง
ฮะหายหา
อันนั้น
นี่หา
เออ นี่ฮะ
นี่หนึ่ง
โอ้ยเอาเสียเลยเอาตาย
หาหนึ่ง
ไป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 
บักฮามึงนี่
เอาตีเลยเอา
อ่าสรุปสรุปเลขสรุป
โอ้
สรุปตัวเลขแน่ซะ
เลข อาจารย์
หาหนึ่งจังไหนโอ้ย
เบิ่งเดียว
เอามือก็หาเนาะ
เออ
อะไรกันหนึ่ง
ไหนมือมือหา
มือก็หาอันนั้นก็หนึ่ง
จ้า.
เอา
โอ้หา
หา
เอา
หนึ่ง
หนึ่ง
เอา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 ไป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 อาจารย์
ไปไปได้ ไป
แต่อาจารย์อะ
อารัด
เอาเอาเอาเลขจากอาจารย์ก่อนอาจารย์อะ
เฮ้ย
ก็บอกว่า
อาจารย์ได้เลขอะไรนะเมื่อกี้
จะบริจับข้างในมัน
เอา บ่ได้
ชัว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 ร์ๆเอาอีกรอบ
จะทางนอก
โลก็หาเจ็ด
เพื่ออาจารย์หลงหนู
อ่ะ
ก็หาเจ็ดก็เจ็ดหา
หาเจ็ดกับเจ็ดหา
มันซื่อๆเออเออ
ได้สามตู้บอกจากไหน
เนี่ยซับโต้บ่ฮู้เนาะ
อ๋อ
มันได้แค่สอง
ได้แค่สอง
แล้วแต่จะคิดเอาที่บ่ได้
อ่ะเอา
เอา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 
รับ
เจ้า
เอา
โตเจ็ดห้าเจ็ดห้าหก
เอาเอาเอาตั้งผุนเอาตั้งเอาตั้งผุนสามตัว
ทั้งหมดทั้งหมด
อ่า
อืม
เจ็ดห้าหก
อืม
เจ็ดหาหก
เอาละ
แต่ว่าหาเจ็ดหาหก
จ้ะ
โอ้แต่ว่าหาหนึ่งก็มีหน่อย
เออ
จะบอก
หาหนึ่งจับ
เมื่อวานก็ถือมันทุกคนนะ
ๆจับ
อืม
เอา
เนี่ย
จับกระเจ็ด
เมื่อวานถือได้ล่ะ
เออ
เมื่อวานเอาเอามองไหนเอาไหน
อันนี้ก็หนึ่ง
ก็
เนาะ
เอาแม่ตะเคียนเนี่ย
บอก
ครับไม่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 
แม่สิ
ก็บอกความพันนี่แหละ
ไม่
บอกความฝันไง
เออ
ครับ
บอกเขาถูกหมดเลย
เออถือ
ครับ
โอ้
นี่ไอ้คน
ถึงว่า
คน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 
เขาสิให้ผมตามมา
นี่คน
บอกให้มาเบิ้งว่ะ
ว่าว่าจ้ะเส้นให้เห็นเลยนะ
อ่า อ่า
อืม
ไอ้ไอ้
เลยเห็นให้เห็นเลย
ไอ้ไอ้ไอ้นั่น
โอ้ครับ
เออ
บ่บ่ได้เสียนะ
เดี๋ยวเด้อถ้า
บ่ได้เซ็นมันว่ามันก็เซ็นไม่ว่า
ถ้าบ่ถือเดี๋ยว
ว่าว่าลงลึกลงลึก
ถ้าบ่ถือมาจับอาจารย์ อาจารย์ดัดลงเลย
อาจารย์ดัด
โอ้ย
จับ
อาจารย์ดัดบ่นี่
จับอาจารย์ดัดโยนลงน้ำเลยเนาะ
น้ำเออโยน
อืม
จ้า
ลงเลย
จ้าแม่นแล้ว
โอ้ยว่ายน้ำเป็นอยู่บ่เนี่ย
เมื่อวาน เมื่อวานก็เขาก็อม
เฮ้ย มาลุกเห็นหมดเลย
เล่นเลขออก
อืม
ปุ๊บเลขออกก็ถือเข้าทุกบาทเลย
อืม ครับผม
ตะคม
เอา
ตะคมมา
อืม
เอาผู้ใดบอก
เก็บเขาก็ตา
อ่า
อ่ะผมก็บ้าเนาะผมก็พวง
อืม
คนเอาเขามาเกี่ยวนึงนั่น
มาเนาะอ๋อ ผมบ่ได้มาลงสิดอก
อืม
ผมบ่ได้มาลงอ่ะ
ไม่ได้มาลง
ผมก็บอกเขาเลยซื้อเอาเลยแต่มึงมาซื้อมึงมาซื้อว่าซั่น
อืม
แต่มือนี่มาลงให้เนาะ
เออบ่ได้มาลง
โอ
ก็บอกแค่นั้น
้ครับบอกให้
บอกแค่นั้นเขาถือเบิดบานเลย
เออ
โอ้
ยอมแล้ว
ยอมยอมยอม
ยอมเลย อืม
อันนี้
แต่ว่างวดนี้ก็ใหายมาแล้วเนาะ
เนาะ
เออก็ให้เขา
งวดวันที่เท่าไหร่นี่งวดวันที่เท่าไหร่นี่บอกคะแนนนี่
จากวันที่เท่าไรก็บอกเออ
อ๋อแต่วันที่จะได้
มันนี้ที่ไรดัด
บ่ฮู้พุ่นแหล้วมื้อหลังเอาสุดหลังเออบ่สี่สิบหกคนที
มื้อนี้ ออกวันที่สิบหกพุ่นแหล้วเนาะ สิบหกธันวาพุ่นแหล้วเนาะ
มีมีมีวันวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
จ้ะ
เออ
เออ
นี่บอกเขาล่ะ
เอาฟันธงให้วันที่สิบหกธันวาเนี่ยเอาฟันธงให้แน่ตัวใด
มันก็แค่นั้นแหละ มันมีแค่นั้น เห็นแค่นั้นก็ว่าแค่นั้นเลย
อืม
อืม
ให้ซื้อตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลย
อืม
เออ
สองหาเจ็ด
สองห้าให้ซื้อตัวเดียว
ครับ สองหา
ให้ซื้อตัวใดก่อน
เจ็ดหา
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
อืม
ให้ซื้อก็เห็นแค่นั้นเองเนาะจะจะไปบอกว่าได้
ครับ อืม และอย่าลืมเลขของคุณคุณคุณยาย
เออ
คุณคุณ
คุณยาย
แต่
คุณยายคุณยาย
สี
คนย้ายเขาว่าไปได้
อ่ะ
คุณยายคุณยายอะไรคุณ
คุณยาย
ที่หากับไอ้หยังนั่น
ยาย เนี่ย
นี่มันได้
นั่น
สองห้าเจ็ดนี่
สองหาเจ็ดยายได้สี่หา
อืม
เนาะ
สี่หาหาสี่
สี่หาห้าสี่
จ้ะ
สี่หาหาสี่
โอ้
จ้ะ
ครับ โอเค
ซื้อบ่ต้องซื้อหลายเด้อซื้อตัวละสิบบาทพอ
ให้ซื้อสิบบาท
ซื้อตัวละสิบบาท
ซื้อตัวละพันหมดแล้วเว้ย
ครับผม โอเคครับขอบคุณคุณป้าคุณ
นี่ซื้อตัวละพันหมดแล้ว
หน้าคุณลุงหลาย ๆ นะครับครับ
อ่า
มือนี้สิมาขอเลข
มื่อนั้นมื่อนั้นเขาก็ถึงมันทุกคนมันเลขออกงวดนี่นะก็ได้มันทุกคนไหนละมาเท่านะบ่ถือเสาไฟฟ้า
อืม แม่นติ
อืมบ่ถือคือเสาไฟฟ้า
บ่ถูกแต่สาฟ้าเลย
เออ
โอ
ซื้อซื้อหาห้นึ่งเด้อลูกจะ
โอ้ถือเสาไฟฟ้าจังว่า
สิบบาท
ซื้อตัวใดเกาะ
โอ้ อาจารย์
ผมก็มั่ว
หาหนึ่งหนึ่งหา
คักหลาย
ผมมั่ว ผมไปหน้าเนาะไปเกี่ยวเขาไป
ครับ
ครับ
นอนอยู่หน้านี่
พอเด้อจะซื้อหลาย
ครับ
พอผมจะฮู้
เด้อ
ครับ
อืม
ถ้าบ่ออกตายข่อย
ไปนอนอยู่พุ่นเนาะเขาก็บอกมาตรง
อืม
ซื้อตัวละห้าบาท
เขาบอกว่าทำอะไร
ห้าบาทสิบบาทสิบบาท
ครับ
อืม ครับ
โอ้ยผมก็งงมา ทางเสาเขาเอาเราไปผมผมก็รู้ว่าเขาถึงเองเนาะเขาเจ้าเราไปให้ผมเนาะ
เอาเราไปให้
เออผมก็กินแม่ว่าเลย
ให้ให้ขวดขวดใหญ่ขวดหน่อย
ทั้งกวดใหญ่กวดน้อยขนมกับต้มเขาไปให้ผมหมดอ่ะ
โอ้
เอา
คือ
ว่าไม่สบายสัมพอมเขาว่า
น่ะ
อ่ะผมก็พูดเรื่องว่าเขาผมก็ไม่ได้ออกบงการไหนอ่ะเขาผมก็โมโหนะเขาบงการผมนะ
ก็
อ่ะเขาถึงแล้วเขายอมไปให้เลย
ครับ
ตามกันใต้
ก่อน ก่อนสิไปสิ
เออ
อยากเบิ่งผู้สาวหอมแก้มผู้บ่าวเด้นั่นน่ะหอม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 อีกสักเทื่อดิ
หอมอีกหอมอีก อ้า
เออนะหอมหอมอีก
บาอาจารย์เนื้อ
รถ
กดประตู
ลูกหลานมาขอเหล็กน้ำเนื้อนี่
เรือ
เออ
หอม
มาขอเหล็กก็ยังก็ให้อ้อกให้
โอ
โอ้
จับเออ
มักหลายมักหลายเออ
มากหลายเนาะคุณนี่
เออ ขอเหล็กก็ยังเนื้อลูกหลานมาขอเหล็ก
ลูกหลานมาขอเลข
ให้ให้ถือไก่ยังเด้ออย่ามาโกหกกูอย่ามาตัวเด้อตัวซ่าล่ะ
มันเป็นตาหักบ่นี่
อืม
ฮะ
ให้มาบอกว่ายังไงได้
ลูกละ
รอตัวรอรอ
มันเป็นตาหักบ่
มือแรกที่นอนผันบ่ให้ไปบอกว่าเราผัน
บ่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  เอามาเอามาเอามา
อืมเดี๋ยวจะไปบอกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
แต่เรามาซื้อเหล็กเราจะบอกเราไหมเด้อหลวงพ่อเอ้ยจะบอกเราไหมอยู่ดอก
ครับผม ครับผม โอ้
บอกเราไหม
ครับ สาธุสาธุ
ให้เรามาซื้อเลขซื้อได้ถือเออ
เบิ่งแดงามบ่
สาธุ สาธุ สาธุก่อนล่า
สาธุสาธุ
เออไป
สาธุสาธุ
กันกลับไปว่ากัน
ครับ
แต่เถอะเราจะลืมคนนี้เด้อ
อย่าลืมก็ได้นะ
บ่ถือจับลงน้องปลาเลย
เด็กมา มันมีหามีเจ็ดอืมตอนนี้คุณครูว่าอาจารย์หลวงพ่อแม่ตะเย็นหลวงพ่อยังกระซังเขาความพันกับผมเองได้ให้ไปบอกเลขให้ต้องเลยแต่พอต้องเขาก็บอกว่าเบิ่งว่าใส่ให้คนเฮาอืม เอ้หลายอย่างให้กินน่าใครใส่ยังใครใส่โอ้ยแม่ตะเคียนบ่เคยว่าอย่างนะให้เห็นใจผมแน่ผมมาบอกสองเทื่อก็ยังถือสองเทื่อเนาะคนเฮาอืมให้บอกเลยให้ตรงเด้อส่วนนี้ บอกให้ตรงเลยอืมบอกว่าลูกหลานมาแต่ใกล้เขามาขอเลขขอเลขขอเบอร์เออบอกว่ามันสิออกเลขไหนแค่นั้นล่ะ แต่เขียนเลขให้ผมมันว่าทุกว่าทุกคนให้ไหวอะผมก็เขามันเขาส่งมาผมก็เห็นเลขนี่เนาะใส่ผมที่เลขไหนผมก็มีเจ็ดก็มีห้าก็มีห้ามีห้าก็มีเจ็ดทั้งแต่ก็มีห้าก็มีเจ็ดอืมแค่นั้นแหละเลขผมเห็นนะผมมองเห็น บอกให้เขาซื้อเด้อบอกว่าซื้อเราเขาบอกให้กินนะเขาบอกเซ็นให้กินจะซื้ออะไรบอกว่าต้องเปียกเลยนะ บอกให้เขาซื้อเลย เอองั้นก็ อืมเมาให้แต่ออกมาเนี่ยเขาสิเอามาเลี้ยงเลยแหละกินจนบ่บาดบ่ไหวหมดแหละเขาสิเลี้ยงหยังหมดทุกอย่างทุกบาททุกต่างอ่ะ เขาสามารถถวายให้เฮาให้เขาใจบ่
ยังยาย
หกศูนย์หนึ่ง
ไห
เจ็ดหกกระสุนหนึ่ง
เห็นยัง
เจ็ดหกศูนย์หนึ่ง
ใจหันมาทางพี่เบิ้ง
หันไปเขาเบิ้ง
นั่น
นอนนาน
แต่มันตกลงหมดแล้วที่นั่นเห็นไหมเบิ้งถ้าไหมเบิ้ง ปัดถิ่มไหมเห็นไหม
แล้วบอกอาจารย์
เออบอกเป็นหยังหรอกโชคดี
ไปแล้วอาจารย์ไปธุระต่อ
เห็นคือกันบ่
อาจารย์เคยใหายถือมาแล้วจักงวดก่อน
อ้าวโอ้หลายหมวดมาแล้ว
ฮะ
หลายหมวดมาแล้ว
นับบ่ถ้วน
เออเดี๋ยวสิเกิด
นี่จะถือก็หยอดผมละนะมาเลย
บ่ในหมู่บ้านนี่ถือกัน
เออถือกันมา
ย้อนย้อนอาจารย์นี่เลย
เออ
ถือเบิดหมู่เบิดบ้านเลย
ถือบ้าบ้าบ่ถือแต่เสาไฟฟ้า
โอ้
มันแม่นบ่ล่ะ
บ่ถือแต่เสาไฟฟ้า
เออ
มันละ
โอ
เออ
มัน้แม่นบ่หาจิตบ่หัน
ยอมอาจารย์ยอมอาจารย์
ครับ
เห็นอยู่เราเห็นอยู่
ครับ
บ่แต่เสาไฟฟ้า
อืม
อืมหวน
แต่ก่อนผมเบาเล่นเนาะแต่ก่อนเขาบอกว่าผมเป็นอะ
อืม
ผมเบาเล่นว่ามันสิออกหนึ่งหนึ่งเลขพี่บ่าวได้สองหนึ่งหนึ่งมาออกสิบเอ็ดเลขนะ
ออกอีหลีเลย
เออเออออกอะไร
โอ
ครับ
ก็ถือกันแล้ว
้
ครับผมโอเค
เออ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์หลายๆด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 เออสวัสดีครับขอบคุณ
ซื้ออาจารย์ยังดอกเขาสิได้ตามตามตาม.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ